สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเลขนะคะ ซึ่งไปจุดประทัดมานะคะ เป็นไปจุด ให้กับ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีตำนาน วัดนี้ถือว่าเป็นตำนานพระป่า 18 ล้านเลยนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสไปขอโชคขอลาภก็จะเอาเลขมาบอกนะคะ เลขก็ตามนี้เลยนะคะ 86981 ก็ได้บนไว้ว่า เจ๊ก็ได้บนไว้ว่าถ้าฮานอยปกติ นะคะ และหวยลาวพัฒนาวันนี้ได้ออกเลขในนี้ พรุ่งนี้จะเดินทางไปถวายน้ำแดงนะคะ100 ขวดแล้วก็ ประทัด 10,000 นัดนะคะพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ 29 เมษายนนะคะทุกคนค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดเล่นอย่างมีสตินะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอทุกคนโชคดีค่ะ